สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องครัวบ้านๆอีสานในกรุงเหมือนเดิมนะทุกคน โหยฮ้อนแฮง มื้อนี้ก็ อากาศร้อนร้อนมึง หน้ามันเงียบๆอยู่เนาะทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงมาเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง สู่พี่น้องกินเนาะทุกคนเนาะนี่ แหม มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้กินแลงเนาะทุกคน ตอนค่ำๆ นี่ เห็นบ่ทุกคน นั่นแหละ เฮาก็สิใส่แกงใส่ผักหวานเนาะทุกคนเนาะ ผักหวานเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วนี่ ใส่หมูจักหน่อย ให้ใส่ผักหวานแล้วก็ผักอันนี้ เขาเอิ้นหยังก่อนทุกคน ยอดบวบอะ แม่นบ่เนี่ยนั่นแหละ เฮาก็สิบ่ใส่เครื่องหลายเนาะนี่ก็ผักหวานผักหวานบ้านเฮาเลยเนาะทุกคน ผักหวาน สดร้อนๆกินแลงเนาะ ตอนนี้เฮาก็รอหม้อเดือดอยู่เนาะทุกคน เฮาก็สิใส่ข้าวเบื่อลงก่อนเนาะทุกคนนี่ ข้าวเบื่อเฮาแกงเตาถ่านเนาะทุกคนเนาะแกงเตาถ่านอยู่หลังบ้านที่ก็ เพราะว่า แก๊สหน่อยมันอัน นึ่งข้าวอยู่ หน่อไม้เฮาก็ต้มไว้แล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเฮาต้มแต่เช้าพู้นล่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เฮาใส่อันนี้ลงไปเนาะ แล้วเฮาก็ น้ำมันก็เดือดแล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามันหักบ่ได้เดือดแบบปุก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  ไฟมันบ่แห้งบ่หรือจั่งใด เฮาก็สิเอาหมูลงก่อนเนาะทุกคน ใส่หมูมื้อนี้เฮาสิแกงใส่กระดูกหมูมันสิได้นัวๆใส่กัน ให้จักหน่อย เอากระดูกหมูลงก่อนเพื่อให้แบบ <coughs> หมูมันสุกก่อนนะ กับผักแมวเนาะผักแมว คนเหนือเขาเอิ้นว่าผักแมวเนาะทุกคน เขาเอิ้นว่าผักบวบเหลี่ยม ให้ใส่ลงไปก่อน มืดบ่ทุกคน มองเห็นบ่ ไฟมันบ่ค่อยแห้งบ่หรือจั่งใดวะ ใส่ถ่านเนาะทุกคน แกงเตาถ่าน ถ่านก็สิ แตกแน่บ่แตกแน่อะไรเพราะว่าอันเอาตากฝนไว้ ตากฝนข้างนอกไปย่าง ของกินน่ะนะทุกคน ไปเลยก็ เป็นจังหนึ่งก็คือจังถะ อันนี้สิ เอาก็สิปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เพื่อให้หม้อมันเดือด ปิดฝาไว้ก่อนเนาะทุกคนให้ไอ้นี่มันเดือดแล้วเราจะมาปรุงกัน เราสิมาเปิดเบิ่งหม้อเนาะทุกคนนี่มันก็เดือดแล้วเนาะ ไฟมันบ่แห้งเนาะทุกคนเบิ่งแล้ว ไฟมันอ่อน เราก็สิปรุงไว้ก่อนเนาะทุกคน ใส่เตาถ่านมันก็สิประมาณนี้แหละแล้วก็มาสำรวจเบิ่งเตาแตกพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือลงไปเนาะ เราสิปรุงไว้ก่อน เตามันแตก สิได้ซื้อเตาใหม่ล่ะ ใส่อูมามิลงไปเนาะทุกคน ใส่ให้มันนัวๆเนี่ยเนาะ ประมาณเตามันแตกทุกคน เพราะฉะนั้นเวลานี่ก็ต้องจำไว้นะ หม้อความบ่ได้กินซ้ำเนาะทุกคนเนาะ เฮาใส่ปลาร้าขวดคือเก่าแหละเพราะว่ากินแต่ปลาร้าขวดอยู่นี่ บ่กินต้มปลาร้าต้มไปเลยเนาะ ใส่2ช้อนก็พอนะ แล้วเขามาปรุงใหม่นะทุกคน มันใส่ทานมันก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนความร้อนนะ เดี๋ยวยังใส่อูมามิอีกจักหน่อย เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปหลายโพด อยู่หลังบ้านคือเก่าเนาะทุกคนเห็นบ่แนมเห็นบ่เนาะ นี่แกงแบบลาวๆแบบที่เคยแกงมาแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เนาะทุกคนแต่ว่านี่แต่เพียงแต่ว่ามาใส่กระดูกหมู จักหน่อย เพราะว่า ตอนแกงกินตอนนั้นมันรู้สึกว่าแซ่บนะใส่กระดูกหมู เราก็สิปิดฝาไว้ก่อนนะจักหน่อย ทุกคน ผักหวานเราสิใส่ทีหลังเนาะเพราะว่าผักหวานมันสุกเร็ว กว่า เฮาก็สิมีทอดเนื้อนำนะทุกคนทอดเนื้อแดดเดียว ทอดเนื้อแดดเดียวนำเนาะ นี่ตัวที่ทอดแล้วทุกคน ทอดแล้ว
มัน
หากินบ่ทุกคนเนื้อแดดเดียวเด้อ
มาแล้ว
เนื้อติดมันแล้วก็สิมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวเฮาก็นึ่งแล้วเรียบร้อย
น้ำแดง บอก
ทุกคน
ได้กินโซดา
ข้าวเหนียวมีสองกล่องเนาะ นี่ สุกแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิมาเปิดเบิ่งเนาะทุกคนแต่เราปิดแล้วปรุงแล้วโอ้หม้อกระเดียดแล้วเนาะทุกคน เดือดได้ที่แล้วเนาะนี่โอ้ย แนมเห็น อันนี้ เดือดได้ที่แล้วเนาะ ว่ามันแกงหน่อยๆนะทุกคนคือจัง หน่อยคือจังหลายเครื่องใส่เครื่องน้ำน่ะ อร่อย เฮาสิใส่ผักหวานลงไปเนาะทุกคน ผักขะแยงเฮาจังใส่น้ำกรดทีหลังเนาะ ใส่ผักหวานลงไปเลย ผักหวานเฮาก็ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ ใส่ผักหวานลงไปผักขะแยงเฮาสิใส่ทีหลังเนาะเดี๋ยวผักขะแยง ใส่ผักหวานลงไปก่อน เพราะว่าผักหวานเพิ่นสิสุกเร็ว เราก็เลยใส่ทีหลัง ไอ้ โอ้ยแม่เตาแตกทุกคนเอ้ย ต้องจับไว้นำใส่หม้อความ หม้อก็สิความพ่อหมอเลยทุกคนเลย ผักแมวเพิ่นสินี่ เพิ่นสิสุกยากเนาะนี่ทุกคนน่ากินเนาะ ทายเองเนาะทุกคน มันก็เลยแบบตะกุกตะกักแน่กะ ทนเบิ่งเอาเด้อ ถ่ายเองถ่ายผู้เดียวอยู่หลังบ้านหลังบ้านไฟก็สิบ่สว่างปานใดเพราะว่ามันนี่มันก็เริ่ม สิมืดๆแหน่จักหน่อยละ ใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะให้อภัยกัน บ่ทันได้คล่อง ซิมเบิ่งอีกกันเด้อทุกคน ซิมแล้วซิมอีก มันก็สิมีกลิ่นผักหวานขึ้นเนาะ ใส่อูมามิจักหน่อยเนาะ อยากออกเค็มเนาะทุกคน ใส่เกลือหลายโพด แต่ก็โอเคแล้วแหละ แต่ว่า มันก็สิมีความหอมกลิ่นผักหวานขึ้นเนาะ เอาก็สิมารอให้หมูสุกก่อนเนาะจักหน่อย เอาไว้ ให้หมูสุกมาจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อนไง ปิดฝาไว้อีกรอบเนาะทุกคนเนาะ เปิดเป็นอีกเทื่อนึงเนาะทุกคน ว่ากระดูกหมูก็คือสิสุกแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ รอบสุดท้ายนี่ใส่ผักขะแยงลงไปเนาะทุกคน เอาใส่ผักขะแยงลงไปมันก็สิมีกลิ่นแบบผักขะแยงแบบ แกงบ้านๆเฮาเลยเลย ใส่ลงไป เดี๋ยวผักขะแยงอัน โอ้ สิได้กินบ่ละทุกคน หม้อก็ทุกเล็กทุกเล่อยู่ ก็พอแล้วเนาะทุกคน ถ้าผักขะแยงมันอันนี้ เราก็ใส่ผักขะแยงลงไปเลยเนาะ ก็พอแล้วเนาะ นี่แกงหน่อไม้เฮาก็แล้วเนาะทุกคน มากินข้าวนำกัน มา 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 นี่ ผักแกล้มเฮาก็มีกระเฉด กระถิน ขาดผักแว่นเนาะทุกคนเนาะ ร้านเอาหมกปลา หมกปลาข่อ หมกเอง มาให้นำเนาะทุกคน มากินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ คลิปนี้ก็พามาแกงหน่อไม้กินข้าวแลงเนาะทุกคน บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อทุกคน ค่ะ เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อน โอ้ย ฮ้อนแฮงทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน สวัสดีจ้า